หลบไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับผมก็ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Michael Myers นะฮะ ก็ จะมาดูกันว่าวันนี้นั้น เราจะเก็บได้สักกี่คนกันกันแน่ แล้วเจ้าตัวนี้ในปัจจุบันยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่า ก็ perk ของผมจะไม่ค่อยครบมาก แต่ก็น่าจะพอเล่นได้ อยู่ระดับหนึ่ง ก็ถ้าคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ ก็เอาล่ะไปชมเกมพีกันเลย ไปกันเลยครับผม เอ๊ะ จะไหวไหมนะ <laughs> โอเคเรามาอยู่ด่านบ้านพักตากอากาศเขาออมอน โอเคมาถึงเราก็เดินหาก่อนเลย น่าจะอยู่เครื่องไก่ถ้าถ้าคิดไว้ เขาน่าจะปั่น อ้าวหลับเหรอ ไง ปึ๊บ <laughs> ทำอะไรเนี่ยฮัลโหล ทำอะไรฮัลโหล นั่งยืนหลับอยู่เหรอ ไป ไล่ต่อเลยไล่ต่อเลยเปิดบังไคแล้ว รอยเท้า รอยเท้ารอยเท้าอือ เราตีตีไปเลยเราไม่พูดทางทำเพลงเราเปิดบังไคแล้ว โอเคล่วงไปสองในเวลาสั้นปึ๊บแขวนเลยไล่ต่อ โอเคเครื่องนู้น ไปไล่ไล่ไล่ อืม โอ้โอ้มีคนไปช่วย มีคนกำลังไปช่วยมีคนกำลังไปช่วย มีคนกำลังไปช่วยนะ ปึ๊บ ดูดดูดดูด ดูด ดูด โอเคจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วไปไล่ไล่ไล่ ฮึบไปไหนจ๊ะ ฮึบอ่าไปไหนฮัลโหล ฮัลโหลไปไหน ฮึบลงไหม ฮึบ เอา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 วิ่งผิดทางเปล่าฮัลโหล วิ่งผิดทางหรือเปล่าจ้าฮัลโหล เอ๊ ฮึบ ฟึบ โอ้ยวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเป็นคนชอบวิ่งอ้อม ฮึบดัก ฟึบสไลด์มา ฟึบ ดักฟึบฟึบหลอก ฟึบนี่ไงจะจะลงไม้เหรอจะลงไม้เหรอ ฟึบ เป็นคนชอบล้มไม้มากๆ ฟึบ ไปขึ้นเสา ฮึบกระทืบไม้เลยเราไล่ต่อ หาเลยหา ข้างนั้นหรือเปล่า ฮึบ ข้างนี้เงียบข้างนั้น หรือเครื่องไกล โอเคเครื่องกะเครื่องนี้ โอเคคนนี้ไปขายมุมแล้วปล่อยกัน คนนี้เราปล่อย เก็บสแต็กขายมุม ยังก่อน ฟึบ โอเคเสร็จแล้วเราปล่อย โอเคสองสแต็กเราเดินไวมากๆเราเดินไวมากๆ ปึ๊บ เอาเดินไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ โอ้ยปึ๊บโดดข้ามมา ปึ๊บ ไม่ทันนะไม่ทันนะวิ่งไวนะวิ่งไววิ่งไวสามเลย ลงไม้แล้วด้วยโอ้แทงหลังแทงหลัง ปึ๊บ ปึ๊บไง เพลงขึ้นไหมเพลงขึ้นยัง โอเคขึ้นแล้ว เราไม่เอาเราไม่เอาเราปล่อยเราปล่อยไปเอา โอ้ยปั่นไฟจนเสร็จเลยปั่นไฟจนเสร็จเลย ปุ๊บนี่ไงมีคนนึง เห็นอยู่เห็นอยู่มีคนนึงไปไหนไปไหนมานี่ มานี่มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน บอกว่าให้คุยกันก่อนไงไม่คุยกันก่อนจับเข่าคุยกันรู้จักเปล่า แหมจะรีบวิ่งไปไหน ปึ๊บ แหมปั่นไฟกันไวเหลือเกินเพราะคุณ ปึ๊บ โอเคปล่อย เราเอาคนนี้เราเอาคนนี้ กดแดนมาพุ่งไป ลบลบไม้ ปึ๊บ ยังไง ลบไม้เราเดินไวนะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง เอาคนนี้ ปึ๊บ ยังไง ซ้ำต่อ ปุ๊บ โอเคปึ๊บ ปั่นไฟเสร็จข้างไหน ปึ๊บ ไปไหนไปไหนน่าจะไปช่วยโอเคไปช่วย ปึ๊บ เห็นอยู่ ฮึบ ฮึบ ฮึบดูด ดูดสูบ ดูด เอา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 คนนี้ให้ล้มก่อน ไม่เนียน ปึ๊บโอเคอีกาขึ้น โอเคอีกาขึ้นอีกาขึ้น พุ่งไปตายยาก อุ๊ยปึ๊บปึ๊บนี่ไง ล่วงไป ปึ๊บ นี่ล่วงไปอีกทีหนึ่งไปอยู่ไหน ไปดูดดูดดูด ไปไปไปไหนจ้าไปไหน ไปไหนดูดอือมาแล้วบังไคขั้นสาม มาเลยเอาไงเอาไง ฮึบฮึบฮึบลงไม้ฮึบฮึบอย่างนี้ก็พลาดแล้วอย่างนี้ก็พลาดแล้วโอเค ล่วงสี่ ไป ไปขึ้นสู่ยอดเสา ฮึบอ่า ไปหาเลยคนที่เหลืออยู่ไหน แม่ ช่วยเหลือกันเก่งปั่นไฟกันเก่ง ฮึบมาเลยขึ้นสู่ยอดเสาเลยครับคุณเธอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฮึบไป ยอดเสา ไปดิ้นเร็ว ฮึบกระทืบไม้ก่อนเราไม่รีบ ฮึบ แถวนี้มีเสาไหม ตรงนี้มีเสา ไปยอดเสา อืม โอเคเหลืออีกคนหนึ่งอยู่ไหนฮัลโหล คานไปไหนแล้วแหละ ไม่มี perk มองด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน คานไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊หายไปไหนนะฟังเสียงหน่อยสิ เงียบอยู่ไหนเอ่ย อ๋อจำได้แล้วว่ามันเซตฉากไว้แถว บ้านเล็กนี่นะ เนี่ยจริงด้วยเซตฉาก โอเคปิดท่อเรียบร้อย โอเคอยู่นี่นี่เอง มา ไปเร็วยอดเสามามา โอ้ย ขึ้นสู่ยอดเสาเลยจอเสานี้ใช่ไหม ไป อืมนี่ไง แทงหลังใช่ไหมแทงหลัง อ่าก็เก็บสี่ได้ perk ผมไม่ครบแล้วเนี่ย ก็อืม perk จำเป็นมันมันไม่มันไม่มีนะ perk ล็อกเครื่องอะไรเงี้ยผมไม่มีแต่ก็เอออย่างดีก็พอเล่นได้ ผมเล่นไม่ค่อยได้เฝ้าด้วย <laughs> อ่าเก็บสี่ ก็จบแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดติดแจ้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปต่อไปด้วยกันนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับให้ไว้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ